สวัสดีครับ iLoveServiceMind นะครับ วันนี้ก็มีอาการ iPhone 11 Pro นะครับ อาการจอเสียลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้อาการเหมือนจอไม่แสดงผลขึ้นมาเลยนะครับ เราทำการ test จอใหม่ก็ยังเป็นลักษณะนี้นะครับ เครื่องนี้เราสงสัยเป็นที่เมนบอร์ดนะครับ ก็เช็คลายวงจรนะครับ ตามวงจรที่มีมาให้ตรงรุ่นเลยนะครับ สงสัยในส่วนของ CPU นะครับ เกี่ยวกับการจ่ายไฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สามารถแก้ไขนะครับ หน้าจอเปิดปกติได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นจอเดิมของลูกค้านะครับ สรุปอาการเสียคือไม่ต้องเปลี่ยนจอครับ ซ่อมเมนบอร์ดได้นะครับ อาการไฟจอลายลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ test พร้อมส่งงานนะครับผม ซ่อม iPhone นวมินทร์96 นะครับ อาการ iPhone 11 Pro ไฟจอไม่ทำงาน ติดต่องานซ่อมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สามารถติดตามร้านเราได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ YouTube Line Fanpage TikTok ครับผม